ทิศทางดวงชะตาของชาวพฤษภในช่วง 15-31 ตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะ ดาวประจำตัวของชาวพฤษภเริ่มกลับมาเดินเป็นปกตินะคะ รวมทั้งดาวราหูขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภผล ส่งผลให้มีโชคลาภจากดาวราหูยาวนาน 18 เดือนนะคะ จะเป็นลาภผลเรื่องใดไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับในช่วง 15-31 ตุลาคมนะคะ มีดาวย้ายหลายดวงนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือดาวใหญ่นะ ดาวราหูนะคะของชาวพฤษภนะเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ก็คือเรื่องงานนะคะ ดังนั้นเป็นจุดเปลี่ยนทางการงานของชาวพฤษภอีกช่วงหนึ่งนะในช่วง 17 ตุลาคมไปนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ จะเข้าสู่ภพเรือนลาภผลนะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ส่งผลดีมากกว่าผลเสียนะคะสำหรับชาวพฤษภแล้วดาวราหูจะไปอยู่ในภพเรือนนี้ยาวนานถึง 1 ปีครึ่งนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานความเป็นอยู่หน้าที่ตำแหน่งความรับผิดชอบของชาวพฤษภสำหรับดาวราหูนะคะ เข้าสู่ภพเรือนนี้นะเรียกว่าจะมีโชคลาภในเชิงเรื่องของการงานนะคะ ในเชิงระยะยาวนะ เช่นคุณมีโอกาสได้หยิบจับงานใหญ่นะคะ มีโอกาสมาถึงตัวนะ โดยงานที่ได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ หรือว่าเป็นช่วงปีที่ชาวพฤษภนะคะหยิบจับทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จง่ายกว่าที่ผ่านมานะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นช่วงมีโชคมีลาภในเรื่องการทำมาหากินนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง รวมทั้งทดลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะ หรือว่าทำตามไอเดียตามความคิดก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวพฤษภนะได้รับความสำเร็จเกินคาดนะคะสำหรับดาวราหูนะคะ จะเล็งไปที่ภพเรือนปุตตะของชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีโชคลาภไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องความทันสมัยเรื่องความไฮเทคนะ รวมทั้งอาจจะมีเรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วง 1 ปีครึ่งนี้ได้นะคะ ผลดีนะคะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะที่ทำงานในเชิงเกี่ยวข้องกับเยาวชนนะคะ คนอายุน้อยคนต่างวัยนะ รวมทั้งดีไปในเรื่องของการเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์นะ การทำงานในเชิงของการ เพาะเลี้ยงดูแลนะ ต้องใช้การประคบประหงมสูงนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะโชคลาภที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ในช่วงเวลาที่ราหูส่งผลนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการงานนะที่ผ่านมาไม่ค่อยก้าวหน้า หรือยังหางานที่เป็นหลักแหล่ง หรือไม่มีความมั่นคงทางการงานเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะเป็นปีที่คุณมีอาชีพเสริมขึ้นมานะคะ เรื่องของงานอดิเรกความสนใจพิเศษ ความสามารถดั้งเดิมก็อาจจะนำกลับมาเป็นกิจการใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นช่องทางการหาเงินเพิ่มนะคะ โดยราหูส่งผลดีอย่างโดดเด่นนะคะ กับชาวพฤษภนะ โดยเฉพาะเน้นๆเลยก็คือเรื่องงานการตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบในแบบที่เป็นหลักปีเป็นระยะยาวนะคะไรก็ดีนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศราชาโชคของชาวพฤษภนะคะ ก็ยังคงเป็นปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะ เรื่องของการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบหลายอย่างนะ เรียกว่ามีความอึดอัดหรือต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยดาวพฤหัสก็จะส่งผลดีอย่างโดดเด่นกับชาวพฤษภเพิ่มขึ้นอีกนะ ในการย้ายภพเรือนในช่วงเมษายนปี 2567 นะคะ ก็จะส่งผลดีเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านึงนะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวลาภผลนะที่เข้าสู่การทับลัคนาชาวพฤษภโดยตรงอีกหนึ่งดวงนะคะเรียกว่าเป็นภาพรวมระยะเวลาใกล้ที่จะถึงนี้นะสำหรับชาวพฤษภนะคะที่จะโดดเด่นเรื่องลาภผลนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวพฤษภนะคะในระยะเวลา 15-31 ตุลาคมนะคะเป็นสภาวะจังหวะที่ดวงดาวจะไปรวมกันอยู่ในภพอริหลายดวงนะคะสำหรับดาวที่เกี่ยวข้องกับภพเรือนอริมีทั้งดาวที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนนะบุตรหลานบริวารนะคะรวมทั้งเรื่องคู่ครองนะบ่งบอกว่ามีภาระทางครอบครัวค่อนข้างมากนะคะอาจหมายถึงมีภารกิจกิจกรรมนะหรือคุณลงทุนต่างๆในช่วงนี้ในเรื่องเงินทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ยานพาหนะบ้านช่องนะรวมทั้งเรื่องของลูกหลานใกล้ตัวนะคะสำหรับดาวการเงินของชาวพฤษภนะในช่วงที่ผ่านมามีกำลังเป็นมหาอุดและเกษตรนะคะถือว่ามีจังหวะเงินไหลเข้ามาแล้วในช่วงหนึ่งนะสำหรับใน 15 ตุลาคมไปนะคะดาวการเงินของชาวพฤษภย้ายเข้าภพเรือนอรินะคะมีกำลังสูงเหมือนกันนะดังนั้นถือว่าชาวพฤษภก็อาจจะอยู่ในสภาวะต้องจับจ่ายใช้สอยมากนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทางบุตรหลานบริวารค่าเล่าเรียนค่าเลี้ยงดูต่างๆนะคะอาจเป็นจังหวะที่มีรายจ่ายหลายๆอย่างนะมารวมกันอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะนอกจากนี้ระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหานะทำให้จำเป็นจะต้องซ่อมบ้างซื้อใหม่บ้างนะคะช่วงนี้นะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะอาจมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธนะคะไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะใครที่ทำงานเรื่องของการติดต่อมากๆนะระมัดระวังข้อมูลผิดพลาดนะคะเรื่องของการมีปัญหาเอกสารนะช่วงนี้ติดต่ออะไรนะก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเรื่องของกระบวนการที่รอการพิจารณานะคะรวมทั้งใครที่ทำงานแล้วมีการเก็บข้อมูลเยอะๆนะก็ระมัดระวังมีความเสียหายเกิดขึ้นกับข้อมูลที่เก็บไว้นะหรือมีการโยกย้ายถ่ายเทจัดแจงเอกสารข้อมูลต่างๆในช่วงนี้นะคะสำหรับข้อดีนะคะก็คือดาวประจำตัวดาวศุกร์นะเริ่มกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ 9 ตุลาคมนะคะส่งผลดีในเชิงเรื่องสุขภาพนะเรื่องของความเป็นตัวตนความมั่นใจต่างๆของชาวพฤษภนะคะก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะเรียกว่าดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรผิดปกติมาหลายเดือนนะคะ ดาวศุกร์จะเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะดังนั้นก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของครอบครัวนะคะชาวพฤษภมีความไปเกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากนะแต่ก็เป็นไปในทางก้าวหน้าความงอกเงยนะหรือมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของครัวเรือนนะคะดาวศุกร์ตรงนี้นะคะจะไปเล็งกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูฝั่งตรงข้ามนะคราวนี้ก็จะเล็งกันและเดินแยกออกจากกันนะส่งผลให้ปัญหาบางอย่างที่ยืดเยื้อหรือแก้ไขไปไปมาๆในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับงานบ้างนะเกี่ยวข้องกับครอบครัวบ้างก็มีอันยุติลงหรือหาจุดสิ้นสุดได้นะคะนอกจากนี้นะคะก็มีโชคลาภทางการเงินอยู่นะเนื่องจากดาวพระเกตนะคะยังไปกระตุ้นภพเรือนกระดุมพระอยู่นะก็เป็นเรื่องเงินทองที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดนะคะอาจมีเหตุให้ได้เงินแบบปุบปับฉับพลันจากเรื่องของต่างประเทศนะคะเรื่องของเงินที่ได้มาจากสายมูนะหรือวงการที่เกี่ยวข้องกับ ของศักดิ์สิทธิ์เรื่องของความเชื่อนะหรือทำอะไรช่วงนี้ไปอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะหาเงินได้ง่ายได้คล่องขึ้นนะคะบางท่านนะคะมีการใช้เงินไปกับเรื่องของของสะสมข้าวของที่รอมานานนะหรือว่า ของที่ซื้อเพราะความพึงพอใจส่วนตัวอันนี้ก็จะมีรายจ่ายในแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ อย่างไรก็ดีภาพรวมนะก็จะเป็นจังหวะที่หลาย ๆ อย่างเริ่มเดินหน้านะแล้วมันก็จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับดาวเสาร์ของชาวพฤษภก็เริ่มเดินหน้าในปลายเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันนะดังนั้นก็เป็นสภาวะการเดินหน้าในเรื่องลงทุนนะคะเกี่ยวข้องกับการงานนะอาจจะเนื่องมาจากเห็นโอกาสนะถูกบีบให้ต้องลงทุนขยับขยายนะคะหรือว่าช่วงเวลานี้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องความมั่นคงทางครอบครัวนะไปพร้อมกันกับเรื่องทางการงานนะคะบรรยากาศครัวเรือนนะคะของชาวพฤษภที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับพันธุเป็นนิดนะคะนิดแปลว่าน้อยด้อยค่านะคะหมายถึงคุณอาจจะเดินทางก็ได้นะหรือว่ามีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องครัวเรือนหลายด้านหลายสิ่งนะคะรถราอาจถึงจุดที่ต้องซ่อมบำรุงนะหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมบ้านช่องนะคะระมัดระวังเรื่องทางสุขภาพนะของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ซึ่งอาจจะมีมาแบบด่วนๆนะคะช่วงนี้นะคะดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีนะหากบ้านใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะหรือสัตว์อื่นๆที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะอาจมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะหรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะหรือว่าเป็นโสดนะช่วงนี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะก็ถือว่าการคบหากันมีความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะยังไม่ค่อยชัดเจนนะดีบ้างไม่ดีบ้างนะถือว่าก็ผันผวนในระดับหนึ่งนะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะในเชิงของคู่สัญญาคู่ค้าช่วงนี้นะก็จะเป็นไปในลักษณะบางทีก็พูดอย่างนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะเรามาระวังเรื่องของการสื่อสารช่วงนี้นะคะการแสดงออกทางความคิดเห็นนะการมีศัตรูด้วยเรื่องของคำพูดหรือการแปลความหมายที่เข้าใจผิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะดาวไปรวมอยู่ในภพอริหลายดวงนะก็จะเป็นเรื่องของเป็นหวัดได้นะเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเรามาระวังเจ็บคอเสียงแหบเสียงแห้งเป็นอุปสรรคกับการพูดการสื่อสารนะคะเรื่องของกำลังวังชาช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยเสถียรนะบางวันก็อาจทำเยอะบางวันก็อ่อนล้าอ่อนแรงนะหรือบางวันก็รู้สึกลังเลไม่แน่ใจกับเรื่องของสิ่งที่เรารับผิดชอบหรือกำลังทำอยู่นะคะสำหรับดวงดาวของชาวพฤษภนะคะเนื่องด้วยตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะเดินเข้ามาอยู่ในภพปัญหาอุปสรรคหลายดวงนะก็เป็นสภาวะชั่วคราวนะคะเนื่องจากดาวเหล่านี้เป็นดาวที่เดินกันในรายเดือนนะคะครบกำหนดเวลานะคะดาวก็จะค่อยๆทยอยจากภพเรือนนี้ไปนะคะเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านในส่วนต่างๆของชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตบุตรหลานนะคะเรื่องความก้าวหน้าทางการงานนะรวมทั้งเรื่องของภาระครอบครัวต่างๆที่ชาวพฤษภจะต้องดูแลรับผิดชอบในหลายส่วนช่วงนี้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวพฤษภแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ